สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ unsigned ที่เราได้รู้มาแล้วว่า int type เนี่ยก็จะมี int แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ long แล้วก็อ่าแล้วก็ long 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 แบบนี้ครับ คือแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีอ่าเราก็จะมี short อีกอ่าโทษที มันก็จะมี short int อีกนะครับ แต่ละตัวเนี่ยเราก็จะมาพร้อมกับ unsigned S I G S I G N E D นี่ครับ ก็จะมาพร้อมกับ unsigned ผมจะ copy มาทั้งหมด คือนอกจากจะมี int แล้วก็จะมี unsigned int แบบนี้นะครับนะแต่ละตัวก็จะมีแบบนี้ คือ int กับ unsigned int เนี่ยไซส์มันเท่ากัน ในนี้ผมจะคอมเมนต์ออกก่อนนะครับ อ่ะ ผมจะลองหาดู size of int แบบนี้นะครับ ผมจะลอง run อ่า ผมจะลอง run size of int ของผมเป็นสี่ size of unsigned size of unsigned int ก็เท่ากับ อืม กดได้หกนะครับ ก็เท่ากับสี่เหมือนกัน แต่ว่า unsigned เนี่ย มันคือมันจะไม่สามารถใส่ค่าที่เป็น negative ได้ หรือมันจะใส่ค่าติดลบไม่ได้ สมมติว่าผมมีตัวแปรตรงนี้ unsigned int ตรงนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V unsigned int x เท่ากับลบหกแบบนี้นะ ผมจะทำแบบนี้ดู แล้วจากนั้นผมก็จะ print ตรงนี้ออก อย่างที่คุณได้รู้แล้วว่ามันมันแสดงค่า i ลบไม่ได้เห็นไหมมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นตัวเลขอะไรไม่รู้ตรงนี้เลย ส่วนอะไรไม่รู้เนี่ยผมจะบอกให้คุณรู้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ เอางี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้กันก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ยค่า int เนี่ยค่า int มันจะเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมไปจนถึงถ้า system ของผมเป็น สามสิบสอง บิต ก็หมายความว่า แปด สี่ สาม สอง ก็หมายถึงว่า แปด ใบเนี่ยนะครับ มันก็จะมีมันก็จะ combination ของมันทั้งหมด คุณอย่างที่เราได้รู้แล้วว่ามันก็เป็น สอง ยกกำลังอ่าสามสิบสอง ใช่ไหมก็จะเป็น สี่พัน กว่าล้าน แต่ว่ามันต้องแบ่งครึ่งหนึ่งให้ให้ลบกับบวก ถูกไหมครับ แบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งให้บวก แล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งให้ลบ ในที่นี้ถ้าถ้าแบ่งครึ่งหนึ่งก็เป็น สอง ยกกำลัง สามสิบเอ็ด อย่างที่เราได้รู้มาแล้วมันก็จะเป็น สอง หนึ่ง สี่อ่าตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นลบ ผมจะลอง ผมจะลองอ่า run ตรงนี้ก่อน ผมจะก๊อปค่าตรงนี้มาปุ๊บ นี่ ผมกำหนดค่า int int y นะครับ int y เท่ากับตัวนี้ ผมก็จะ print y ออกมา ฉะนั้นตรงนี้มันเกินมันมันมันเกินไปแล้วใช่ไหมไอ้ max ที่สุดของเรามันเป็นอ่าสองล้านสองล้านกว่าๆแล้วก็ลงท้ายด้วยเจ็ดไอ้สองพันล้านกว่า ถ้าตรงนี้มันมันก็จะเห็นไหมครับ มันจะวิ่งมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกบวกหนึ่งไปเรื่อยๆก็เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึง สองพัน กว่าล้าน ถ้ามันมากกว่า ถ้ามันมากกว่า maximum เอา positive number เนี่ย มันก็จะข้ามมาหาที่ negative number จะก็จะเป็นลบตรงนี้นะครับ จาก เจ็ด ใช่ไหมผมเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง มันก็จะต้องเป็นลบ เห็นไหมผมจะลองรันเอาผมจะลอง เจ็ด ดูก่อน ถ้าเป็น เจ็ด แบบเนี้ย มันก็จะมันก็จะแสดงค่าค่าบวกให้เราดู นี่นะครับ อย่างอย่างที่อย่างที่เราได้เห็นอย่างที่เราได้เห็นมาแล้วในตรงนี้ นี่ ถ้าผมบวกไปอีกหนึ่งก็เป็น แปด แบบนี้ครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะมันก็จะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือมาฝั่งลบนี้ ถ้าผม ถ้าผมเพิ่มไปอีกหนึ่งหนึ่ง <laughs> ถ้าผมเพิ่มไปอีกหนึ่งมันก็จะเป็นลบลงท้ายด้วย แปด แล้วก็ลงท้ายด้วย เจ็ด ใช่ไหมเจ็ด ลงท้ายด้วย สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ ห้า ถ้าอันนี้อันนี้ถ้าผมบวกบวกไปหนึ่งใช่ไหมมันก็จะเป็น สี่ แปด อ่ะ ถ้าผมบวกไปสองก็เป็น สี่ เจ็ด บวกไปสามก็เป็น สี่ หก บวกไปสี่ก็เป็น สี่ ห้า บวกไปห้าก็เป็น สี่ สี่ ใช่ไหมถ้าผมบวกไปห้ามันก็จะลงท้ายด้วย สี่สิบสี่ ฉะนั้นผมบวกตรงนี้ไปห้าตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อหก ห้า สองถูกไหมครับหก ห้า สอง ห้า สอง สุดท้ายมันก็จะต้องแสดงเลขลบให้ผมออกมา แล้วก็มันก็จะลงท้ายด้วย สี่ สี่ อย่างที่เราคำนวณไว้อ่านะครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะลงท้ายด้วย สี่สิบสี่ ดังนั้น ดังนั้นในในใน int เนี่ย ถ้าผมถ้าผมบวกบวกมันไปทั้งหมดจนถึงจนถึงค่าตัวนี้นะครับ สองยกกำลังสามสิบสองไปจนถึง สี่พัน กว่าล้าน ผมจะ copy ตรงนี้มานะครับ ถ้าผมบวกไปทั้งหมด มันก็จะกลับวนกลับมาที่ศูนย์ใช่ไหมอ่ะนะ ผมจะจาก สองพัน กว่าล้านใช่ไหมผมจะวาง ผมจะ ผมจะ copy จาก Python ตรงนี้นะครับ เลขตัวนี้ สี่พัน กว่าล้านมาตรงนี้ ฉะนั้น y ของเรามันจะต้องเท่ากับศูนย์ถูกไหมทั้งที่ y เราเป็น int อันนี้มันเป็นจำนวนเต็มบวก แต่ว่ามันมันวนมาจนถึงตรงนี้แล้วไง นี่นะ ผมจะลองรันดู กด เอฟ หก อ่า ต้องปิดตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นศูนย์ให้เรา เห็นไหมอ่า น่าสนใจนะ น่าสนใจขึ้นมา ในที่นี้ก็เป็น unsigned int unsigned int ก็คือมันจะไม่แสดงค่าลบ พอมันเกิน พอมันเกินตรงนี้มาแล้ว มันก็จะเป็นบวก บวกใช่ไหม ฉะนั้นผมสามารถแสดงค่าตัวนี้ได้ นี่นะ ผมแสดงค่า y ได้ ถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยน ในในที่นี้ในที่นี้คุณเห็นว่า y เป็นศูนย์ใช่ไหมผมจะเอาอันนี้ออก ผมจะเอา size of นี้ออก ผมจะคอมเมนต์มันไว้ ฉะนั้นโปรแกรมนี้จะทำงานอย่างเดียวก็คือแค่ print ค่า y ออกมา นี่นะครับก็จะ print ค่า y ออกมาก็คือศูนย์จากนั้นจาก int เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเมื่อกี้เป็น int ใช่ไหมผมจะเปลี่ยนเป็น unsigned int ฉะนั้นมันจะแสดงค่าลบไม่ได้ ถ้ามันแสดงค่าลบไม่ได้มันก็ได้แต่ค่าบวก มันก็จะบวกไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ สี่สองห้า นี่นะครับ ผมก็จะลองรันดู อ่า ตรงนี้เป็น หก หก ก็เพราะว่า อ๋อครับ ผม ผมจะลอง หก ก่อนนะ unsigned unsigned int อ่ะ ผมจะลองรันดูปึ๊บ อ่า อันนี้กลับมาเป็นศูนย์เพราะอะไรครับ เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้ อ่า บวก บวกศูนย์ก็จะเป็นสี่ล้าน สี่พันล้านกว่า แล้วก็จะลงท้ายด้วยหกใช่ไหม มีจำนวนตัว ถ้าตรงนี้ผมเป็นห้า ผมก็จะลองรันดู กด เอฟ หก อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ อย่างที่เราคิดไว้เลย มันก็จะวนมาแบบนี้ครับ คุณเข้าใจนะ ผม ผมว่าผมอธิบายงง แต่ว่าคุณเข้าใจตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ เอาละครับ คุณ คุณจะต้องแน่ใจว่า ถ้าคุณจะใช้ unsigned เนี่ย คุณจะต้องแน่ใจว่าค่าของคุณเนี่ยจะไม่มีลบ แล้วไอประโยชน์ ประโยชน์ของมันคืออะไร ในที่นี้มันก็คือการเพิ่ม เพิ่มจำนวนขึ้นในขณะที่ ในขณะที่ไอไซส์มันก็ยังคงเดิม ถูกหรือเปล่า เอาอย่างในที่นี้นะ อย่างสมมุติว่าคุณมีโปรแกรมอันนึงที่เก็บค่า เก็บค่าอายุของคนไทยประมาณ อ่า หก หกสิบล้านคนนี่นะครับ หกสิบล้านคน อ่ะ สมมติว่าผมมี หกสิบ ล้านคน หกสิบ ล้าน หกสิบ คูณ สิบ ยกกำลังหก แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น หกสิบ ล้านใช่ไหมนี่นะ หกสิบ ล้าน หกสิบคูณสิบ ยกกำลังหกเนี่ย ถ้าคุณเก็บอายุ อายุของคุณ คุณใช้ int ใช่ไหม int คุณเป็นสี่ไบต์ คุณก็จะได้เท่านี้ไบต์ นี่นะครับ พอเท่านี้ไบต์ คุณก็เอาลองไปคูณ คูณกับ เอ่อ หนึ่ง ไม่ใช่สิ คุณก็ไปหาร หนึ่งศูนย์สองสี่ คุณก็จะได้ค่าเมกะไบต์ออกมา นี่ครับ ถ้าคุณ คุณได้ค่าเมกะไบต์ออกมา คุณลองไปหาร หาร หนึ่งศูนย์สองสี่ คุณก็จะได้เป็นค่าจิกะไบต์ออกมา คุณเก็บข้อมูล หกสิบ ล้านคนในอายุเนี่ย ถ้าคุณเก็บ หนึ่ง คนต่อ สี่ ไบต์เนี่ย คุณจะต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดอยู่ สองร้อยยี่สิบแปด จิก เห็นไหม แต่ว่าถ้าคุณใช้จาก int เนี่ย คุณใช้เป็น short คุณก็ คุณก็หาร หารแค่สองใช่ไหม คุณก็หารสอง แล้วก็ดูว่าคุณ save พื้นที่ไปตั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ จิกะไบต์ในการเก็บข้อมูลนี่นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะอายุเกินไง บางคนอาจจะ บางคนอาจจะอายุมากกว่า ห้าร้อย ปี แต่ว่าไม่มีปัญหา ถ้าคุณ คุณใช้ unsigned short ใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนจาก อ่า ครับ มัน มัน มันก็จะเปลี่ยนจาก มันไม่มีค่าลบ ค่าลบมันก็จะเอาไปให้ค่าบวกไปดังนั้น เราก็จะมีค่าบวกที่ขยายมากขึ้น เอาละครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม